สวัสดี FC ท่อสูบน้ำแรงดันร้านสมหวัง ตัวนากันครับ วันนี้พวกเรา ได้รับความไว้วางใจจากน้าวิเชียนครับ บ้านหีบ อำเภออุทัยพระนครศรีอยุธยาครับ ติดตั้งท่อสูบน้ำแรงดันวันนี้ 8 นิ้ว ขอบ 8 นิ้ว รุ่นท๊อปยาว 12 เมตรนะครับ ดันน้ำขึ้นจากขอบบ่อ ค้างชั้นครับ ไปดูน้ำปลายทางฟากนู้นด้วยกันครับ ดูน้ำด้านบนกันด้วยกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ออกเต็มท่อครับ รายละเอียดเพิ่มเติมคุยกันครับ เราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงามอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท 0817853037 ท่อสูบน้ำแรงดันคุณภาพจัดส่งทั่วประเทศไทยครับ